มีคนบอกว่าประกันชีวิต ข้อการลงทุนพี่คิดอย่างไรครับ ไม่แน่ใจพี่ หมายถึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอย่างนี้ ใครที่ซื้อประกันก็ตามหนึ่งเนี่ย ประกันคือประกัน ไม่เกี่ยวอะไรกับการลงทุนเลย ประกันคือซื้อประกัน การที่เขามาบอกคนขายประกันมาบอกว่าเอ้ยซื้อไอ้สิ่งนี้ออมเพื่อการลงทุนอะไรอย่างเงี้ย ผมมองว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น เราซื้อประกันชีวิตก็เพื่อประกันชีวิตใช่ป่ะ แต่คนน่ะชอบมาขายบางทีขายประกันออมทรัพย์ใช่ไหม ซึ่งไอ้ออมทรัพย์ที่ว่าเนี้ย เราเติมเงินเข้าไปแล้วเดี๋ยวพอครบ6ปีเราก็จะได้เงินเท่านี้อะไรเงี้ย สุดท้ายเอาจริงอ่ะมันไม่ได้ในเชิงการลงทุนมันไม่ได้ work ในเชิงการลงทุนนะไม่ได้ work ขนาดนั้น เพราะว่าโอ้โหกว่าพี่จะได้เงินก้อนสุดท้ายคืนมา พี่ต้องฝาก15ปีนะเว้ย แล้วเงินก้อนนั้น15ปีพี่ว่ามันไม่เสื่อมแล้วหรอ15ปีพี่คิดว่าเงินจะเสื่อมค่าเท่าไหร่ เงินเสื่อมค่าปีละ 7% อ่ะพี่ว่า15ปีเงินจะเหลือเท่าไหร่ แทบไม่เหลือ ถูกป่ะอาจจะถ้ามองอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าพี่ซื้อประกัน พี่ต้องมองเรื่องของว่าประกันแล้วเราก็ต้องคิดว่าเราควรไม่ต้องใช้ประกันด้วยมันเป็นการประกันชีวิต เนอะมันเป็นการที่แบบประกันอ่ะเกิดเหตุร้ายอะไรสักอย่างนึงโอเค เราจะได้ไม่ต้องแบบ เหมือนมีไม่มีเงินฉุกเฉินแล้วก็ใช้ประกันในการเคลมเอาแต่เรื่องของการลงทุนผมมองว่าอย่าไปมองเรื่องการลงทุน ไม่ work ถ้ามองเรื่องการลงทุนก็เลือกไปสินทรัพย์มั่งคั่งแทนสินทรัพย์เสี่ยงอะไรพวกนี้สินทรัพย์มั่งคั่งก็แต่ถ้าเลือกจะออมเงินก็ไปออมใน Bitcoin นะครับ ประกันออมทรัพย์แล้วถ้ามองออมทรัพย์นะพี่สู้ออม Bitcoin ไม่ได้ คนละชั้นเลยนะแต่ประกันก็คือประกันแค่นั้นเลยเวลาเรามองเรื่องการซื้อประกันให้มองเรื่องการประกัน อย่างเดียว